ครับ สวัสดีครับ พ้อกันกับหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ มื้อนี้มาหาใส่ด่างครับ บรรยากาศครับ กำลังลงด่างครับ ครับ พร้อมไหม ไปแล้วครับ ได้ซ้ำนั่น เราจะเอาไม้ไหนซักตัวบัดน่ะ
เดี๋ยวต่อ
ครับผม เดี๋ยวเราจั่งมายามกันครับ ใส่ไปก่อน น้ำมันก็บ่ลึกปานใดครับพี่น้อง น้ำบ่ลึกครับ เดี๋ยวเซฟไปวางกางมาแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามในช่องยูทูบหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ นี่เฮากางมันครับนี่ นี่อีกผืนหนึ่งครับ สองผืนครับ สองผืนครับ กางอ้อมเลย อ้อมป่าผือครับพี่น้อง อ้อมป่าผือครับ กำลังอีกด่างหนึ่งครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ด้วยนะครับ ในช่องยูทูบหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์นะครับ มากางด่างครับ โอ้ ลื่นนี่เลยนี่ บ่ลึกปานใดดอกน้ำพี่น้อง ครับผม ถือด่างให้เขาครับ ต้องเอานี่ไปคล้องก่อนไหมนี่ เอาบ่เอาไม้ไปนี่ เออ เอาไม้ไว้นี่ ไว้นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อันนี้อันที่สองครับ ด่างที่สองครับ นั่นนี่ครับ นะครับ วันนี้เวลาบ่ายๆ ครับ บ่ายแก่ๆ ครับ บ่ายโมง บ่าย 2 นี่แหละครับ ไปแล้วครับ โอ้ มัดต่อกันเลยเนี่ย อันนี้ด่างที่สองก็ไม่ต่อกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในช่องยูทูบหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งกันครับ ก็สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ